สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน STI Combat Master นะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง John Wick สาม นะครับ ครับ เราก่อนอื่นมามาเช็คความปลอดภัยก่อนนะครับ มีกระสุนนะครับ ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กขนาด ยี่สิบ นัดนะครับ ตัวสไลด์นะครับเป็นเหล็กนะครับ ส่วนตัวเฟรมนี้จะเป็น พอลิเมอร์นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือมีบอแม็กมา ระบบเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Single Action นะครับ คือ safe แล้วเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ แล้วก็มีหลังอ่อน ตัวนี้เป็น safe อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาใช้งานก็คือ จะเหนี่ยวไกได้ก็ต่อเมื่อเรา มือไปโดนหลังอ่อนนะ นี่ไม่โดนหลังอ่อนนะครับ ก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้แต่โดนหลังอ่อนก็ จะสามารถลั่นได้ครับ ตัวนี้ลำกล้องเป็น Match Gauge นะครับ ก็คือ เป็นลำกล้องสลับแข่งขันนะครับ ลำกล้องค่อนข้างหนักนะครับ ส่วนมาด้วยมาพร้อมศูนย์ไฟเบอร์ออปติกด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็นศูนย์ตั้งธรรมดา ไกแต่งมาค่อนข้าง ค่อนข้างเบานะครับ ก็คือแตะนิดเดียวก็ลั่นแล้วนะครับ ส่วน สไลด์ครับ จะไม่เหมือน Red Bear ครับ Red Bear จะชักยากมากเลยครับ แต่อันนี้จะชักง่าย ความแม่นยำก็ ค่อนข้างยิงดีกว่า Red Bear ขนาด สี่ นิ้วนะครับ แต่ว่ายิงได้พอๆกับ Red Bear ขนาด ห้า นิ้ว ขึ้นอยู่กับความถนัดมือด้วยนะครับ ผมค่อนข้างถนัดมือกับตัวนี้มากกว่านะครับ กระสุนเป็น เก้า มอมอนะครับ มีราง มีรางมาจาก มาพร้อม มาจาก มาพร้อมโรงงานเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ